One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีค่ะ พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะทุกคนค่ะ ตอนนี้โตโต้กับพ่อใหญ่ลงบ้านมากำลังจะไปซื้อของที่ร้านเอเชียหรือว่าร้านไทยนะคะ
สวัสดีครับ
ไปด้วยกันเลยจ้า
ส่วนมากประเทศฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์เดินไปทางไหนก็จะเห็นจักรยานเยอะแยะจอดแถวหน้าบ้านไปเลยนะคะ เขาจะใช้จักรยานเป็นหลักนะคะที่ฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์ค่ะ ตอนนี้ก็เดินมาถึงหน้าห้างเอเชียแล้วนะคะ หรือว่าร้านจีนนั่นเองค่ะ ด้านในขาดไม่ได้ก็คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะ มีทุกยี่ห้อทุกประเทศเลยทีเดียวค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ได้ไรข้าวเหนียวจ้า
Sticky rice.
พวกของแช่แข็งก็มีหลากหลายอย่างนะคะ ไอศครีมทางบ้านเราก็มีค่ะ ไอศครีมรสทุเรียนก็มีนะคะ พวกลูกชิ้นต่างๆก็ของทางเมืองไทยเรานะคะ ของส่งมาทางนี้ค่ะ พวกเครื่องดื่มต่างๆก็ส่งมานะคะ หลากหลายยี่ห้อเลยทีเดียวค่ะ ตู้ตรงนี้ก็เป็นพวก ปลาแช่แข็งนะคะ มีปลาทูปลาทูสด พวกปลาสลิดปลาดุกก็มีที่หั่นมาแล้ว แล้วก็พวกปลาสวายนะคะ เครื่องดื่มก็พวก M150 นะคะ ไวตามิลต่างๆก็มีค่ะ ด้านนี้พวกผักสดนะคะ ของยังไม่เข้านะคะ วันนี้ส่วนมากของจะเข้าวันเสาร์นะคะ มะละกอก็มีค่ะ ดูเลยค่ะ ราคามะละกอนะคะ ลูกละ9ยูโรกว่าเกือบ10ยูโรเลยทีเดียวนะคะ ลูกเล็กก็7ยูโรกว่าๆนะคะ ตก 300-400 บาทไทยเลยทีเดียวค่ะ ว้าว ตรงนี้มีทุเรียนแช่แข็งด้วยนะคะ แต่ไม่รู้ลูกเท่าไหร่โตโต้ไม่ได้ดูราคานะคะ ของแช่แข็งอาหารทะเลต่างๆก็ส่งมานะคะ อาหารกระป๋องผลไม้กระป๋องต่างๆ ลิ้นจี่กระป๋องมะพร้าวกระป๋องนะคะ ตรงนี้ก็คือข้าวสารค่ะที่สำคัญนะคะ โตโต้ซื้อทีหนึ่งทีละกระสอบส่วนมากก็ 20 กิโลนะคะ ช่วงนี้ราคาแพงมากค่ะ แต่ก่อนซื้อแค่ 27 ถึง 29 ยูโรเอง ตอนนี้ 44 ยูโร 50 เซนต์นะคะ ขึ้นเยอะมากค่ะ ยุคนี้ยุคข้าวยากหมากแพงข้าวของแพง ตอนนี้เดินทางกลับบ้านแล้วนะจ๊ะ นั่นแหละค่ะบ้านโตโต้ก็อพาร์ตเมนต์สีแดงๆด้านหน้าเลยค่ะ ส่วนอาคารอีกด้านหนึ่งก็โซนทางนู้นเป็น shopping center นะคะ คนอยู่กลางเมืองก็จะสะดวกหน่อยนึงนะคะ สำหรับฟุตบาทเมืองนอกสำหรับคนเดินก็จะใหญ่เท่ากับถนนที่รถวิ่งเลยทีเดียวนะคะ
สวัสดีอีกรอบค่ะทุกคนค่ะเมื่อกี้เพิ่งออก ไปข้างนอกกันมานะคะไปห้างเอเชียหรือว่าที่นี่เขาเรียกว่าโตโกนะคะจะมีสินค้าเอเชียขายจริงๆเราก็เป็นห้างจีนนะคะเจ้าของเป็นคนจีนแต่จะมีของไทยของเอเชียอินโดนีเซียฟิลิปปินส์ญี่ปุ่นเกาหลีพวกนี้นะคะ ก็ไม่ไกลจากบ้านโตโต้มากนะคะเดินไปประมาณ5นาทีก็ถึงแล้วค่ะบ้านอยู่กลางเมืองก็สะดวกสบายหน่อยนึงนะคะ ดอกไม้ตั้งแต่วันเกิดนู่นเลยค่ะ ยังไม่เหี่ยวไม่อะไรเลยนะคะดอกไม้เมืองหนาวนะคะส่วนมากก็อยู่ได้2 อาทิตย์เลยทีเดียวค่ะ สามีซื้อให้ตอนวันเกิดนั่นแหละค่ะทุกคนค่ะ ได้อะไรมาบ้างคะข้าวของแพงยุคข้าวยากหมากแพงนะคะช่วงนี้นะคะ ที่ไตเติ้ลคลิปขึ้นมานี่แหละค่ะที่เดินไปห้างด้วยกันเมื่อกี้นะคะข้าวของก็เห็นในห้างนั่นแหละค่ะ ส่วนมากที่เน้นซื้อจริงๆนะคะตอนนี้ก็ที่จำเป็นก็คือพวกข้าวนะคะ เมื่อกี้ก็คือข้าวเหนียวเราหมดนะคะเขาไม่มีกระสอบใหญ่ที่นั่นนะคะเราก็เลยซื้อแค่5 กิโลนะคะ 2-3 ปีก่อนถุงนี้ก็ราวๆ9 ยูโรหรือว่า10 ยูโรราวๆ400 บาทได้นะคะ แต่ตอนนี้ วันนี้ขึ้นมาแล้วค่ะ15 ยูโรกว่าๆนะคะก็ตกเป็น600 กว่าบาทถ้าเป็นเงินไทยเลยทีเดียวนะคะนี่ค่ะ ถ้าโตโต้ไม่นึ่งโตโต้ก็บางครั้งก็ หุงนะคะ ข้าวสวยข้าวเจ้านั่นแหละค่ะข้าวหอมมะลิบ้านเรานะคะเพราะว่าโตโต้ซื้อเป็นกระสอบใหญ่ไว้ข้างล่างนะคะ ถ้าหุง ข้าวธรรมดาก็ ข้าวสวย
ข้าวหอมมะลิใส่ไป2ถ้วยแล้วก็ใส่ข้าวเหนียวไปถ้วยหนึ่งนะคะก็จะแข็งหนุบหนับหนุบหนับ อร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะคะสำหรับสูตรของโตโต้ ตอนหุงข้าวนะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่ได้มานะคะได้อะไรมาบ้างก็แจกแจงให้กันฟังนิดหนึ่งยุคข้าวยากหมากแพงนะคะ แพงขนาดไหนก็ต้องจัดสรรปันซื้อราคาของกินนะคะของกินของใช้ที่ได้ใช้ประจำวันกินประจำวันก็ว่ากันไป แคบหมูนะคะ แคบหมูนี่ก็ไม่แพงมาก รู้สึกว่าไม่ถึง2ยูโรหรอกค่ะราวๆ70 บาทได้มั้งคะ หอมโตโต้ใช้ประจำค่ะ ก็เป็นหอมญี่ปุ่นนั่นแหละค่ะต้นใหญ่มากนะคะ กำหนึ่งก็ตกยูโรนิดๆราวๆ40 บาทไทยได้นะคะแต่ละกำราคา ก็ มันนะคะ มันแจวแล้วกันค่ะ เหลืองนะคะด้านในนะคะก็บางครั้งโตโต้ก็นึ่งบางครั้งก็มาทำมัสมั่นหรือว่าแกงกะทิอะไรก็ว่าไปนะคะ อยากกินข้าวโพดค่ะ สองฝักนี้นะคะที่เขานึ่งเขาต้มมาแล้วบ้านเราล่ะค่ะ โตโต้ก็จะมาเวฟไมโครเวฟหน่อยนึงนะคะแต่ก่อนแพ็คนึงก็ยูโรกว่าๆนะคะตกราว40 บาทได้ แต่ตอนนี้3ยูโรค่ะสองฝักนี้ถ้าตีไป ถ้า3คูณ40ก็120 100กว่าบาทแล้วนะคะก็จะ กินครั้งละฝักแล้วกันนะคะความอยากเนาะค่ะ ขาดไม่ได้มาม่ารสผัดไทยนะคะ ของไอ้ ห้างจีนตรงนี้ก็เต็มเลยล่ะค่ะมาม่ามีทุกชนิดทุกยี่ห้อหลากหลายประเทศนะคะมาม่ารสผัดไทยบางครั้งก็มาผัดไทยนั่นแหละค่ะก็มี เครื่องปรุงมีเครื่องปรุงผัดไทยด้วยนะคะ ก็แต่ก่อนซองละ50 เซนนะคะซองละ20 บาทก็ว่าได้เดี๋ยวนี้ซองละ60 70ไปแล้วนะคะ เกือบ60 บาทเลยทีเดียว60 บาทเลยล่ะค่ะซองหนึ่งนะคะ นี่แหละค่ะเมืองนอกเมืองนา ข้าวของก็แพงนะคะ ลูกชิ้นค่ะลูกชิ้นหมู แพ็คหนึ่งนะคะ เดี๋ยวนี้ก็ 5-6 ยูโรนู่นแหละค่ะ200 กว่าบาทนะคะ แล้วก็ ทอดมันปลาทางบ้านเราเมืองไทยละของแต้จิ๋วอะไรนะคะ ตอนนี้ก็ถือว่า4ยูโรนะคะ40 150 160 บาทได้เอา ว่ากันไปตอนนี้วันนี้ก็ได้มาประมาณแค่นี้แหละค่ะ อย่างข้าวหอมมะลิปกติโตโต้ก็จะซื้อทีละกระสอบนะคะ ช่วง 3-4 ปีก่อนที่จะเกิดสงครามนะคะก่อนที่จะยุค น้ำมันแพงแก๊สแพงอย่างนี้นะคะก่อนหน้านั้นแค่27-28 ยูโรนะคะกระสอบหนึ่งนะคะ เป็นเงินไทยก็ ราวๆพันกว่านิดๆนะคะตอนนั้นก็ราวๆ 1,200 หรือว่า 1,100 กว่า แต่ตอนนี้ พ่อใหญ่ตกใจมากนะคะเห็นราคาข้าววันนี้44 ยูโร 50 เซนต์นะคะ44ก็คูณเข้าไปนะคะ ตายแล้ว4 4 5 20 2,000 สอบหนึ่งก็ประมาณ 1,700 1,800 ได้เลยทีเดียวนะคะ แพงมากนะคะตอนมาถึงเมืองนอกเมืองนาก็รู้อยู่ว่า Import Export ค่าขนส่งเอ่ยค่าอะไรเอ่ยต่างๆนะคะ ทุกอย่างแพงขนาดนี้ข้าวก็ต้องแพงมาถึงเมืองนอกเมืองนานะคะ ตอนนี้ข้าวของแพงมากๆค่ะ ไม่แพงแต่ตอนที่ชาวไร่ชาวนาบ้านเราเก็บเกี่ยวนั่นแหละค่ะข้าวโลละ5 บาท6 บาท8 บาท10 บาทลุ้นกันกว่าจะถึง10 บาทตอนที่เป็นของเกษตรกรจริงๆนะ เที่ยวขึ้นเที่ยวลงราคาแต่พอมาถึงพ่อค้าคนกลางพอมาถึงส่งออกแล้วแพงจริงๆค่ะ เอาแพงเท่าไหร่มันก็ได้กินอยู่หรอกนะคะเราก็แบ่งสรรปันส่วนเงินทองเอา ก็มาจากเมืองไทยรอบนี้ก็ไม่ถึงว่าจะประหยัดกันมากเท่าไหร่นะคะแต่อันไหนที่ไม่จำเป็นเราก็ดูเหมือนกันสำหรับตัวเองกับพ่อใหญ่นะคะก็ดู ตรงไหนจะ ลดทอนรายจ่ายลงมาได้บ้างประหยัดได้บ้างนะคะ ที่แน่ๆก็คือพวกเสื้อผ้าเราก็มีครบหมดแล้วปกติฤดูหนาวนู้นฤดูหนาวนี้เราก็จะเตรียมเสื้อผ้าหน้าผ่อนกันนะคะกันลม กันฝนกันหิมะกันความหนาวแต่ปีนี้ถือว่าทุกอย่างก็ถือว่ามีครบอยู่นะคะก็เลยคิดว่าจะไม่ได้ซื้อกันฤดู winter ที่จะมาถึงนี้หนาวที่จะมาถึงนี้นะคะก็จะได้ประหยัดส่วนนั้นกันไปราคานี่ราคาทางเมืองนอกเมืองนานะคะ เหมือนมะละกอลูกหนึ่งก็ตก7 ยูโรกว่า8 ยูโรกว่าถึง10 ยูโรเลยทีเดียวก็ลูกละ300 400 กว่าบาท นะคะราวๆนั้นกว่าจะได้เป็นส้มตำครกหนึ่งนะคะเห็นคนเขาว่ากันนะคะกินส้มตำกินตำบักฮุงอยู่เมืองนอกนี่เทวัดเสด็จกินครกหนึ่งบางครั้งตกเกือบเป็นพันเลยทีเดียวนะคะซื้อมาลูกหนึ่งบางครั้งแบ่ง4อย่างโตโต้คนเดียวกินนะคะถ้าสมมติว่าซื้อมาก็จะแบ่ง4แบ่ง5ตำทีละจุ๊บละจิ๊บใส่แครอทด้วยใส่อะไรผสมผสานไปกว่าจะได้ปลาร้ามานู่นนี่นั่นครับคนสรรหาใส่ปูดองใส่กุ้งใส่อะไร ครกหนึ่งก็ตกเป็นพันนะคะสำหรับการกินส้มตำกินตำบักหุ่งแสบๆนัวๆทางเมืองนอกเมืองนามันก็คือทางบ้านเฮาค่ะ บ้านเราตรงไหนเราก็หาซื้อได้สะดวกสบายนะคะหลากหลายที่แซ่บนัว ว่ากันไปนะคะตอนนี้สำหรับตัวเองสำหรับการทำอาหารการกินขอให้เรามีเครื่องปรุงครบเถอะค่ะปลาร้าผงชูรสรสดีอะไรต่างๆซอส เราก็มาผสมผสานกับหมูหมากาไก่บ้านเขาผักหมี่4ใบบ้านเขานี่แหละค่ะหาซื้อผสมผสานของบล็อกโคลีดอกใหญ่ๆดอกกระหล่ำหัวใหญ่ๆอย่างนี้เรากินผักบ้านเขาพวกแตงกวาบ้านเขาอะไรเขานี่ เราก็ประหยัดไปได้ถ้าเราสรรหาแต่ของนำเข้าจากไทยผักชีไทยผักมะระอะไรนะ แมงลักไทยโหระพาไทยทุกสิ่งทุกอย่างของไทยนะโอ้ยกว่าจะได้แกงหม้อหนึ่งผัด กระทะหนึ่งหมดเยอะนะคะถ้าเรามาใช้ชีวิตอยู่หรือว่าถ้าเรามาเที่ยวมันก็อีกกรณีหนึ่งนะคะเพราะเราก็สรรหาหน่อยหนึ่งแต่ถ้าเรามาใช้ชีวิตเราก็ ปรับเปลี่ยนวิธีการกินวิธีการใช้ทุกสิ่งทุกอย่างละค่ะ อันไหนประหยัดได้เราก็ประหยัดไปประยุกต์เอาเองนะคะสำหรับมาใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกเมืองนานะคะเราค่อยเรียนรู้กันไปนะคะเรียนรู้วัฒนธรรมสังคมต่างๆ เราก็สรรหาเอาเองอันไหนที่มาผสมผสานได้เพื่อความอยู่รอดในทางเมืองนอกเมืองนาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะวันนี้ก็มีเรื่องราวนี้แหละค่ะยุคข้าวยากหมากแพงมาพูดให้กันฟังนิดหนึ่งว่าการใช้อยู่เมืองชีวิตอยู่เมืองนอกเมืองนาหันการกินเป็นประมาณไหนยังไงนะคะตอนนี้พ่อใหญ่แกก็ไปซื้อของใช้ของแกนะคะพอมาถึงบ้านแล้วนะคะยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจไปเรื่อยๆจ้า ขอบคุณและสวัสดีนะคะบ๊ายบายค่ะ